สวัสดีค่ะ พบกับ Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีมังกรค่ะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ ตัวไอรินเองนะ ก็ต้องขออนุญาตชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ในการหยิบไพ่แทน ขออนุญาตจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ เทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชารวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรของท่านนะคะ ขอให้ดวงเปิดขอให้เห็นอนาคตนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้นะคะ เอาละค่ะ ต้องบอกก่อนว่าการพยากรณ์ในครั้งนี้นะ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะคะ เพราะฉะนั้นบางเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ บางเหตุการณ์อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณชอบหรือรู้สึกว่าใช่นะ ก็รับไปนะคะ เพื่อไปปรับปรุงนะคะ หรือว่าเป็นคำเตือนในการดำเนินชีวิตนะ แต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบหรือไม่ใช่นะคะ ก็ถือซะว่าเป็นการรับฟังคำพยากรณ์จากเพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับเรานะคะ การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ ก็คือตั้งแต่ในวันที่1ถึง15 1ถึง15 พฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะว่าภาพรวมก่อนของชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรค่ะ การงานค่ะ การเงิน นะคะ ความรักค่ะ ในเรื่องของความรักเฉพาะเรื่องความรักนะ จะแบ่งแยกเป็นคนมีคู่กับคนที่ยังไม่มีคู่นะคะ อันนี้เราให้คนที่มี คู่ก่อนนะคะ คือแบบมีคนคุยชัดเจนนะคะอ่ะคุณเป็นอย่างไรค่ะ คุณคิดอะไรอยู่แล้วคุณจะทำอะไรต่อไปนะคะ คู่ของคุณกันบ้างค่ะ เขาเป็นอย่างไร เขาคิดอะไรอยู่แล้วเขาจะทำอะไรต่อไปนะคะ ต้องบอกว่าพลังงานโดยภาพรวมของชาวราศีมังกรเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ ดีนะ ส่วนตัวไอรินมองว่าดีนะคะ ภาพรวมก่อนพลังงานแรกนะคะ Ace of Pentacles นะ 8 เหรียญนะคะ มองว่าช่วงนี้ คุณอาจจะ ทำอะไรเพื่อใครอยู่นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของหมกมุ่นนะคะ หมกมุ่นในที่นี้คือหมกมุ่นดีนะ <laughs> หมกมุ่นทำงานนะคะ หรือตั้งใจโฟกัสนะคะ กับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ คุณกำลังสนใจบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ อาจจะสิ่งนั้นนะทำเงินให้กับคุณได้ในอนาคตก็เป็นไปได้นะคะ บางคนอาจจะแบบดูอาชีพเสริมนะคะ หรืออยากที่จะเรียนรู้ช่วงนี้มีเวลามากขึ้นนะคะ ก็เลยอยากที่จะ ใช้เวลาโดยส่วนใหญ่นะ เพิ่มพูนความรู้ เพิ่มพูนในเรื่องของประสบการณ์ให้กับตัวเองก็เป็นไปได้นะคะ คราวนี้ค่ะในเรื่องของการงานนะคะการงานขอเปิดเพิ่มนิดนึงนะคะ การงานเนี่ยรู้สึกว่าคุณใช้ความคิดนะทั้งหมดเลยนะคะที่คุณแบบเคยเรียนรู้มานะคะ เพื่อเอามาใช้แก้สถานการณ์ในช่วงนี้เนาะนะคะ ถามว่าสิ่งที่คุณทำต่อไปนี้ส่งผลเป็นยังไงส่งผลดีค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆนะคะมีความหวังที่จะทำเงินให้คุณต่อไปได้ในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครมีแผนงานนะคะที่จะทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะหรือว่า คุยกับลูกค้าแบบใหม่หรือวิธีการ ทำงานแบบใหม่ๆนะคะให้นำเสนอหัวหน้างานหรือว่าลูกค้าของคุณได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่า พนักงานประจำนะคะมีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆได้นะคะให้ลงมือทำเลยนะ ต่อไปค่ะในเรื่องของการเงินนะ ขออีกหนึ่งภาพขยายแล้วกันนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ย ใช้จ่ายเงินแบบ รวดเร็วมากเลยนะคะเพราะเรื่องอะไร ความสุขส่วนตัวนะคะ <laughs> Knight of Wands นะคะ Knight of Wands คือ อัศวินนะคะถือไม้เท้านะแทนในเรื่องของความรวดเร็วมองว่า เงินเนี่ยได้รับมาแล้วก็จ่ายออกไปอย่างรวดเร็วนะคะถ้าสมมติว่าใครแบบทำธุรกิจส่วนตัวนะก็อาจจะแบบซื้อง่ายขายคล่องแล้วก็ได้เงินมาเยอะแล้วก็ ใช้เงินไปเยอะเหมือนกันนะคะคือแบบก็ต้องไปลงทุนใหม่เรื่อยๆนะสำหรับใครที่แบบ สำหรับบางคนนะคะก็อาจจะ The World ค่ะใช้เงินหมดเยอะไปกับการตอบสนองความชอบส่วนตัวความแบบสวยความงามก็เป็นไปได้นะคะหรือแบบ อิสระช่วงนี้อยากใช้เงินบ้างนะอาจจะแบบช้อปปิ้งออนไลน์อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะคือ เพื่อความสุขเพื่อความสุขเพื่ออิสระส่วนตัวของเรานะคะช่วงนี้มันมีเวลาว่างนิดนึงอะเนาะนะคะแล้วมันก็เก็บกดออกไปไหนไม่ค่อยได้ <laughs> ใช่ไหมก็ใช้เงินกันนิดนึงนะคะ ไปดูในเรื่องของความรัก บอกเลยว่าความรักเนี่ยคือถือว่ามองว่าดีนะคะมองว่าดีอ่ะ ไปดูภาพรวมกันก่อน Six of Wands ค่ะ6ไม้เท้านะคะแผ่นภาพนี้กำลังจะบอกชาวราศีมังกรว่า ความรักภาพรวมของคุณตอนนี้ดูหวานชื่นดูแบบเป็นความรักที่ มีเวลาให้กันนะคะมีเวลาพูดคุยกันนะแล้วก็ ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรที่จะต้องแบบ ให้เครียดให้ปวดหัวให้หนักใจเลยนะคะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นทั้งนั้นเลยในส่วนตัวของคุณนะสิ่งที่คุณเป็นนะคะคุณน่ะ มีระวังแค่นิดเดียวตัวคุณก็ดื้อเขาก็ชอบอิสระนะคะ เนี่ยสิ่งที่คุณเป็นค่ะ Page of Swords นะคะเด็กถือดาบเป็นคนที่ดูแบบ คุณดู ไม่ได้ยอมเขาไปในทุกเรื่องอ่ะ บางทีอาจจะดื้อเงียบนะ <laughs> อาจจะไม่ได้เถียงอ่ะแต่ว่าแบบ ฉันก็เป็นของฉันอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนเขาเป็นยังไงเขาเป็น The Fool เขาก็เป็นคนที่แบบอิสระเหมือนกันค่ะ ต่างคนต่างมีนิสัยมองว่า คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะ คุณดูดื้อๆแบบ พูดอะไรมาก็ ไม่สนไม่อะไรเท่าไหร่นะดูแบบ คือดูแต่เขาเนี่ยดูแบบสบายๆอ่ะสบายๆจนแบบ ต้องการอิสระคุณอยากไปไหนคุณทำเลยอันนี้เขาบอกคุณนะ เขาบอกคุณว่าโอเคคุณอยากไปไหนคุณไปเลยคุณอยากทำอะไรทำเลยอันนี้เขาบอกคุณนะคะคือเขาให้อิสระกับคุณแต่อาจจะเป็นคุณที่แบบ ไม่ได้มันต้องอย่างนี้นะมันต้องอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็จะดูแบบ ดื้อๆกันนิดนึงนะคะแต่ถามว่าภาพรวมมีปัญหาอะไรกันไหมไม่มีเลยนะสิ่งที่คุณคิดก็คือแต่สุดท้ายคุณก็ยังมีความสุขกับเขาอะ Four of Wands น่ะความคิดความรู้สึกของคุณคือตอนนี้มันก็ feel good อยู่แล้วอะมันไม่ได้แบบมีประเด็นอะไรนะคะ แล้วเขาอะ เขาเป็นหรือเขาคิดยังไงนะคะสิ่งที่เขาคิดนะอัศวินถือดาบนะคะคือบางครั้งเขาก็อยากที่จะออกจากกฎของคุณอยู่บ้างนะแต่ว่าถามว่าเขาออกไหมมองว่าเขาไม่ออกค่ะ สิ่งที่คุณแบบเหมือนอาจจะไปบอกเขาว่าทำแบบนี้สิแบบนี้สิคุณไม่ได้บงการนะแต่คุณอาจจะแบบบนๆอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบน่าจะเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นอย่างนี้นะแต่เขาทำตามไหมมองว่าเขาทำตามค่ะนะเขาตามใจคุณอยู่นะคะมองแบบนั้นนะ เหมือนคุณบอกให้เขาทำอะไรเขาก็จะทำตามนะคะทำตามแบบรวดเร็วเพราะเขาไม่อยากมีปัญหากับคุณนะคะเขาอยากให้ความรักเนี่ยอันนี้ฝั่งเขานะ Ten of Pentacles นะคะเขาอยากให้ความรักมันเป็นความรักที่สุขสมบูรณ์นะคะเขาอยากให้มันราบรื่นนะคะดีไม่ดีคือแบบแผ่นเนี้ยเขามองไปถึงแบบอนาคตอยากสร้างเนื้อสร้างตัวไปกับคุณอยากทำธุรกิจร่วมกันกับคุณอยากที่จะให้คุณเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในชีวิตของเขานะคะอันนี้มองไปในเรื่องของการลงทุนร่วมกันนะอยากทำธุรกิจร่วมกันก็เป็นไปได้นะคะ คือ แบบมองในเรื่องของการเงินมองอนาคตไปร่วมกันวางแผนสร้างหลักปักฐานไปด้วยกันแบบนั้นแล้วนะคะเป็นแผนภาพที่ดีนะบทสรุปของเขานะคะมาดูของคุณกันบ้างค่ะ Two of Wands นะ ตัวคุณเองเนี่ยก็คล้ายเขาค่ะ คุณก็มองอนาคตร่วมกันกับเขาว่ามันจะเป็นไปได้ไหมแต่เขามองไปไกลกว่าคุณนะ เขามองในเรื่องของ การอยู่ร่วมกันแล้วมันจะแบบส่งเสริมกันเรื่องเงินยังไงได้บ้างการจับจ่ายใช้สอยอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณมองอนาคตแบบรอบด้านมากกว่าแต่ว่าไม่ได้ลึกเท่าเขานะคุณมองภาพรวมว่า เราอยู่กันแบบนี้มันจะดีหรือเปล่ามันถึงเวลาหรือยังที่จะเป็นครอบครัวนะคะมองถึงพลังงานแบบนั้นนะภาพรวมความรักของคนมีคู่คือดีนะคะไปดูคนโสดกันบ้างคุณคิดอะไรอยู่ค่ะคนโสดคุณจะทำอะไรต่อไปนะคะ และจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ คนโสดเนี่ยไอรินมองว่ายังมีความอยากที่จะ ปกป้องตัวเองอะกลัวตัวเองมีความทุกข์มีความเครียดนะคะก็เลยอยากปกป้องสถานะของตัวเองแบบใช้คำว่าโสดไปก่อนตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครเข้ามามากมายนะคะ แต่ถามว่า ไพ่7ไม้เท้าเนี่ย Seven of Wands เนี่ย ทิ้งไปซะทีเดียวไหมก็ยังไม่ได้ทิ้งนะใจหนึ่งก็ยังลังเลอยู่ค่ะก็มองว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะก็คุยกันไปก่อนคือคนโสดประมาณว่าก็ไม่อยากปิดกั้นตัวเองอ่ะฉันก็ลองคุยกันไปก่อนระหว่างหน้านี้แล้วฉันก็ตัดสินใจก็ได้นี่นานะคะมองว่าพลังงานของคนโสดเป็นแบบนั้นนะ The Star นะคะแต่ถามว่าชัดเจนไหมมันก็ยังไม่ได้มีอะไรชัดเจนมากนะ คุณก็ยังแบบอยากลองคุยกับเขาแต่ก็ยังไม่อยากทิ้งเขานะคะแต่ก็ไม่ได้อยากชัดเจนกับเขา 100% โอเคไหม ต่อไปค่ะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ถ้าคุณไปจริงจังกับเขานะถ้าคุณไปแบบถลำลึกมากๆนะคะมองว่าตอนนี้คนโสดอ่ะจะแบบมีความเครียดนะคะมีความแบบกังวลในเรื่องของ ไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีนะคะถ้าคุณชอบเขามากรักเขามากนะคุณจะเครียดนะคะไพ่8ดาบเนี่ยนะคะ Eight of Swords คุณดูแบบ เหมือน ไม่รู้ว่าจะหาทางออกกับเรื่องนี้ยังไงนะสำหรับคนโสดนะคะไม่รู้ว่าคุณอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณแอบไปชอบคนที่มีเจ้าของหรือเปล่านะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะต้องดูดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไปชอบคนที่มีเจ้าของเนี่ยคุณจะ ต้องลำบากจะต้องเหนื่อยนะคะเพราะความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใจร้อนนะคะรีบด่วนตัดสินใจของเรามากจนเกินไปนะคะยังไงก็ต้องดูดีๆว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาเนี่ย คุยกับเราเขามีเจ้าของหรือยังนะคะเรากับเขาเนี่ยคบซ้อนกันหรือเปล่านะคะต้องระมัดระวังด้วยนะ โอเคไปดูกันนะคะว่าแผ่นภาพพระพิฆเนศอยากบอกอะไรกับชาวราศีมังกรบ้างนะ พลังงานโดยรวมก็มองว่าดีนะ แต่ของคนโสดไม่แน่ใจว่าเครียดเพราะอะไรนะคะ ดูกังวล Surrender ค่ะ แผ่นภาพนี้นะคะกำลังจะบอกชาวราศีมังกรว่าถ้าอะไรที่คุณมองว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ย มันจะส่งผล ด้านไม่ดีส่งผลกระทบนะคะ ให้กับคุณระยะยาวให้คุณหยุดพัก ให้คุณหยุดพักอย่าใจร้อนอย่าเร่งรีบ สังเกตไหมคะ นี่แผ่นภาพพระพิฆเนศนะ ยืนนอนอยู่ข้างปากเหวนะคะ แต่การหยุดพักของคุณน่ะ มันจะส่งผลดีระยะยาวกับตัวคุณเองค่ะ คุณไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องใจร้อนนะ อย่างสมมติว่าในเรื่องของ อะไรดี เรื่องการเงินนะคะ ที่มองว่าการจับจ่ายใช้สอยของคุณเนี่ย ให้คุณใจเย็นๆนะคะ ในเรื่องของความรักคนมีคู่มองว่าไม่ได้มีปัญหา แต่อาจจะแบบอย่าไป สั่งการไปจุกจิกจู้จี้นะคะ ไปบ่นเขามากเท่านั้นเองนะ ส่วนคนโสดค่ะ ก็เหมือนกับอย่า เพิ่งไปเผลอใจกับเขามากอะถ้าเขายังไม่ชัดเจนกับเรา ถ้าเราดูแล้วเรายังไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยคุยกับเราคนเดียวหรือเปล่า หรือเขาชัดเจนกับเราแค่ไหนนะคะ ก็เผื่อใจไว้ก่อน ให้เวลาตัดสินนะคะ ให้เวลาพิสูจน์นะคะ ถ้าเขายังไม่มีใครจริงๆนะตอนนั้นก็ยังไม่สาย แต่ท่านบอกว่าตอนนี้ให้คุณใจเย็น อย่ารีบร้อนนะคะ ถ้าคุณรีบร้อนปุ๊บนะคะ คุณจะอาจจะต้องแบบเจ็บตัว อาจจะต้องผิดหวังได้นะคะ ต่อไปค่ะ Generosity นะคะ แผ่นนี้นะท่านอยากให้คุณนะคะ ยอมรับการช่วยเหลือของคนอื่น แล้วก็อยากให้คุณเนี่ยเปิดใจนะคะ ช่วยเหลือเมตตาคนอื่นด้วยนะคะ แผ่นนี้เหมือนกับจะบอกเราว่า ให้เราเนี่ยมีการรู้เท่าทันตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็ยอมรับการกระทำของตัวเอง ยินดีกับผู้อื่นนะ ถ้าสมมติว่า คนโสดก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าสมมติว่าเขามีคู่แล้วจริงๆอ่ะ คุณก็ต้องปล่อยเขาไป ยินดีให้เขามีความสุข แล้วก็เชื่อว่าตัวเองจะสามารถมีความรักที่ดีได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมังกรทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์พลังงานดีๆมาบอกกันนะคะ ตรงไหนตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ไอรินเนี่ยมี Pick a Card Pick a Date นะคะ แล้วก็การทายลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของแต่ละราศีนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ อันนี้เป็นลักษณะนิสัยพื้นฐานโดยทั่วไปสามารถดูได้โดยตลอดเลยนะคะ จะคลิกที่ playlist ก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวส่ง ขึ้นที่ลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามนะ คุณสามารถไปดูลักษณะนิสัยของคู่ของคุณหรือคนอื่นๆนะคะ เจ้านายหัวหน้าเพื่อที่เราจะสามารถเข้าใจนะคะ คนอื่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะรู้ว่า อ๋อ ทำไมเขาเป็นคนนิสัยแบบนี้แบบนี้นั่นเองนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เวลาที่ไอรินลงคลิปวิดีโอมันจะได้ไปแจ้งเตือนคุณนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามนะ ขอบคุณมากๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ